วันนี้พี่อ้อก็จะพาทุกคนมาชมตลาดเช้าของอำเภอหล่มสักกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้าค่ะ ก็จะมีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของกัน ซึ่งพี่อ้อก็มาตลาดเกือบทุกวันเลย เป็นตลาดที่อยู่ในใจกลางเมืองนะคะ ห่างจากบ้านพี่อ้อประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ แต่ว่าก็ขับรถแป๊บเดียวเองนะ ในนี้ก็จะเป็นตลาดสดค่ะ เป็นทางเดินเข้าตลาดนะคะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนคนเดิน ซึ่งก็จะมีเฉพาะวันเสาร์ตอนเย็นนะคะ ก็เป็นย่านเศรษฐกิจเก่าแก่ของอำเภอหล่มสักนะ ก็จะเห็นว่ามีห้องแถวเป็นห้องแถวไม้นะคะ ซึ่งเขาก็อนุรักษ์เอาไว้ มีความสวยงาม แล้วก็มีความเก่าแก่ ดูแล้วก็เพลินตาดีค่ะ เหมือนเราย้อนยุคไปอีกสักประมาณ 40-50 ปีนะคะ อำเภอหล่มสักเป็นอีกหนึ่งในอำเภอที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นพื้นที่ลุ่มค่ะ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนะคะ พี่อ้อเคยไปยืนอยู่กลางทุ่งนา แล้วก็หมุนตัวนะคะ 360 องศา ก็จะเห็นว่ามีภูเขาที่อยู่ไกลๆนะคะ รอบทิศทางเลยค่ะ เหมือนเราอยู่ภายใต้อ้อมกอดของขุนเขา ซึ่งก็ฟังดูโรแมนติกมากๆเลยนะคะ